แจก ห้า พิกัดเด็ดฉงชิ่งทริปสุดประทับใจของการเที่ยวจีนในปีนี้ค่ะ เมืองเดียวเที่ยวครบทุกรสทั้งแลนด์มาร์คสุดอลังการ ที่เที่ยวธรรมชาติมรดกโลกยูเนสโก ที่ถ่ายรูปชิคๆทั่วเมือง และที่ขาดไม่ได้มาแล้วต้องชิมหม่าล่าหม้อไฟแบบต้นตำรับค่ะ ใคร plan เที่ยวอยู่ตามอัมมาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ ที่แรกอัมขอยกให้หงย่าตงค่ะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ตอนกลางคืนคือสวยมากอยู่ริมแม่น้ำเจียหลิง เป็น complex mall ขนาดใหญ่ ตกแต่งแบบจีนโบราณ ใครมาฉงชิ่งแล้วไม่มาหงย่าตงถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ที่ที่ สอง อุทยานแห่งชาติหลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์มรดกโลกธรรมชาติระดับ ห้า เอ ค่ะ ได้รางวัลยูเนสโกด้วย ไปตามรอยทรานส์ฟอร์เมอร์ สี่ กันค่ะ แวะไปถ่ายรูปกับโรงเตี๊ยมในตำนาน ชมความอลังการของธรรมชาติ ไปต่อกันที่ที่ สาม ไปนั่งรถไฟวิ่งทะลุตึก สิบเก้า ชั้นที่สถานีลี่จือป้าสร้างสถานีรถไฟฟ้าและอาคารให้อยู่ด้วยกันได้
เขา
ความพิเศษคือ เขาจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียงชนิดพิเศษ โดยจะถูกเปิดเมื่อมีรถไฟฟ้าจะเข้าเทียบสถานี ซึ่งช่วยลดความดังจากเสียงรถไฟลง จนเท่ากับเสียงเครื่องล้างจานเท่านั้นเอง ที่ที่ สี่ วัดหลัวฮั่น วัดเก่าแก่ที่สุดในฉงชิ่ง มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ชมพระพุทธรูปแกะสลักบนหินกว่า สี่ร้อย องค์ สมัยราชวงศ์ซ่ง ค่าเข้าคนละ ยี่สิบ หยวน ตัววัดคือสวยมาก ใครชอบสถาปัตยกรรมจีนโบราณต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ที่ที่ ห้า เดอะริง ศูนย์การค้าสุดอลัง ดีไซน์สุดสวย มีสวนพฤกษศาสตร์ในร่มสุดปังใจกลางห้าง ครอบคลุมพื้นที่ถึง เจ็ด ชั้น เป็นมุมใหม่ที่ใครก็ต้องมาถ่าย ใครมี plan ไปฉงชิ่งต้อง save ไว้เลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ